สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์เสียงอิสลามก็อยู่กับท่านพี่น้องทุกวันนะครับ แล้วก็อยากให้พี่น้องทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามนะครับช่วยกันขอดุอาให้กับเจ้าหน้าที่นะครับทุกคนที่ทำงาน นะในการเผยแพร่อิสลาม ไปสู่พี่น้องทั่วประเทศเลยทีเดียว นะครับแล้วก็พี่น้องจะสนับสนุน สามารถกระทำได้โดยการบริจาค นะครับตามหมายเลขบัญชีของวิทยุเสียงอิสลามพี่น้องเปิดทาง Facebook พิมพ์ใน Google มันก็ขึ้นแล้วครับ พี่น้องสามารถที่จะช่วยเหลือวิทยุเสียงอิสลามประคับประคองนะครับให้ได้ทำหน้าที่ต่อไป พี่น้องครับเราก็ยังตระหนักพูดกันถึงในเรื่องของคนที่เป็นผู้ปกครองทั้งหลาย นะครับที่เราจะต้องทำหน้าที่ในการสอนลูก เรามีแบบอย่างจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเราไม่ได้คิดขึ้นเอง นะครับอย่างเมื่อตอนที่แล้วก็ยังนำแบบอย่างที่ดีที่ท่านรอซูลได้ทำเอาไว้ มันจะทำให้เกิดความรักความผูกพันอย่างมากทีเดียวการจูบลูกการหอมลูกนะครับซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้จูบท่านฮัสซัน นะครับและในขณะนั้นเนี่ยมีซอฮาบะห์คนหนึ่งนั่งอยู่ด้วยคือท่านอักเราะห์นะครับบินฮาบิสอัตตามีมี นะครับแล้วก็ท่านอักเราะห์บินฮาบิสอัตตามีมีก็ไปบอกท่านรอซูลว่าฉันน่ะมีลูกสิบคนนะแต่ฉันไม่เคยจูบลูกเลยไม่เคยหอมเลยนบีบอกใครก็ตามแต่ นะนบีหันมามอง เอ่อท่าน ฮาบิสเนี่ย เมื่อท่านอักเราะห์เนี่ยนะครับเมื่อหันมามองแล้วก็สอนอิสลามไปบอกว่าใครก็ตามที่ไม่เมตตาผู้อื่นไม่ปราณีคนอื่นเขาจะไม่ได้รับความเมตตาไม่ได้รับความปราณีจากอัลลอฮ์ เห็นไหมพี่น้องนี่เป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ท่านนบีทำให้ดู นะครับทำให้ดูเพื่อที่จะให้เรานั้น นะครับพยายามที่จะสอนลูกสอนหลานของเรา แล้วก็ผมก็ได้แนะนำพี่น้องเช่นเดียวกันว่าท่านอิบนุอับบาสนะครับ เป็นบุคคลที่ท่านรอซูลขอดุอาให้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กแบบเบาะนะครับให้มีความเข้าใจในเรื่องศาสนา นบี อิบนุอับบาสก็แนะนำในฐานะที่เป็นซอฮาบะห์ที่มีความปราดเปรื่องในเรื่องของ เอ่อหลักการศาสนาแนะนำให้เรานั้นมีความตออัต นะครับปฏิบัติการงานต่างๆให้เชื่อฟังอัลลอฮ์ให้เราระมัดระวังเรื่องที่เป็นเรื่อง ละเมิด นะครับหรือฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่สองข้อเนี่ยสอนใหญ่ๆครอบคลุมทั้งหมด แล้วก็หันมาสั่งใช้ผู้ปกครองทั้งหลายบอกว่าให้สอนลูกๆพวกท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติตามนะครับ สิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ออกห่างสิ่งที่เป็นข้อห้าม นะเรื่องอะไรที่อัลลอฮ์ใช้เนี่ยพยายามสั่งใช้ลูกให้ทำให้ได้เท่าที่มีความสามารถ ให้ออกห่างในเรื่องที่เป็นข้อห้ามนะครับต้องบอกต้องสอนนะครับเด็กๆเนี่ย ลูกไม่สามารถที่จะรู้ได้เองก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ทำได้นะลูกนะเรื่องนี้ทำไม่ได้นะ เพราะการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการป้องกันพวกเขาแล้วก็ตัวท่านเองให้พ้นจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นี่คือแนวทางที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้นะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องบรรดาเยาวชนทั้งหลาย มีอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องทั้งหลายที่จะคุยกับท่านพี่น้องตรงนี้ก็คือสอนลูกด้วยการตักเตือนให้มีการระมัดระวัง นะครับสิ่งต่อไปนี้ ได้มีรายงานจากท่านมุอาซ อิบนุญะบันมุอาซบินญะบัน รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียฉันในสิ่งสิบประการ สั่งเสียสิบข้อนะพี่น้องทั้งหลาย พยายามฟังตรงนี้ให้ดีพี่น้องผมจะไปอย่างช้าๆนะครับในสิบข้อนี้พี่น้องฟังไปแล้วเนี่ยสั่งเสียเรื่องอะไรบ้างก็นำเรื่องที่ได้ฟังตรงนี้ไปปรับใช้กับครอบครัวของเรา นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียดังนี้ครับพี่น้อง ข้อที่หนึ่งลาตุชริกบิลลาฮิชัยอะ วะอินกุติลตาวะฮุริกตา นี่คือข้อที่หนึ่งเลยก็คือท่านอย่าได้ตั้งสิ่งใดเป็นภาคีต่ออัลลอฮ์ แม้ว่าท่านนั้นจะถูกฆ่าและถูกเผาก็ตาม การทำภาคีเป็นเรื่องใหญ่ นะครับแม้ชีวิตของเราจะหาไม่แม้ชีวิตของเราจะต้องตายด้วยการถูกฆ่าและถูกเผาก็ตามอย่าตั้งภาคีใดๆต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเรื่องที่หนึ่งเลย เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายให้ยืนหยัด นะครับยึดมั่นในการเป็นเจ้าของอัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียว อัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเราทุกปัญหาอัลลอฮ์จะช่วยเรานะครับอย่าไปพึ่งพิงสิ่งใด นะครับ ซึ่งสิ่งนั้นไม่สามารถที่จะอำนวยประโยชน์ไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษกับเราได้อย่าไปยุ่งเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าไปยุ่งแล้วการงานต่างๆที่เราทำมาทั้งหมดจะล้มละลายหายสิ้นไป อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานนะครับ ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งภาคีละอินอัชรักตะละยะฮบะตันนะอามาลุกะวะละตะกูนันนะมินัลคอซิรีนมุฮัมมัดจะหากว่าเจ้าตั้งภาคีใดๆกับอัลลอฮ์แล้วแล้วก็ละยะฮบะตันนะอามาลุกะงานการต่างๆที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยจะล้มมาลายหายสิ้นไป วะละตะกูนันนะมินัลคอซิรีนและเจ้าจะเป็นส่วนหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ขาดทุน นะครับนี่คือข้อที่หนึ่งเลยข้อที่สองพี่น้องครับวะลาตะอุกกอนวาลิดัยกะ วะอินอามารอกะอันตัครุจามินอะฮลิกะวะมาลิกะ ท่านอย่าได้เนรคุณต่อพ่อแม่ของท่าน แม้ว่าท่านทั้งสองจะใช้ให้ท่านหย่าภรรยาของท่านและละทิ้งทรัพย์สินของท่านก็ตาม นะครับอย่าเนรคุณต่อพ่อแม่นี่เป็นเรื่องใหญ่ นะครับการเนรคุณต่อพ่อแม่การที่ทอดทิ้งพ่อแม่การไม่ดูแลพ่อแม่ นะครับการ ทำลายชื่อเสียงของพ่อแม่เนี่ยถือว่าเป็นเนรคุณนะครับ ลูกบางคนเนี่ยนะครับไม่ไม่ชอบแม่ตัวเองหาว่าแม่ตัวเองไปโกงทรัพย์สมบัติพ่อก็เอาแม่ตัวเองไปโภชนาไปพูดที่นั่นที่นี่ นะครับหรือกลับกันไม่ชอบพ่อตัวเองนะครับ หาว่าพ่อไปโกงทรัพย์ของพ่อแม่แล้วก็เอาพ่อเนี่ยไปโภชนาให้ร้าย ไปที่ไหนก็พูดถึงพ่อตัวเองไม่ดีไอ้พวกนี้เนรคุณทั้งหมดพี่น้อง ฉะนั้นเรื่องเนรคุณต้องบอกกับลูกเลยนะ เรื่องอะไรบ้างที่มันเนรคุณต่อพ่อแม่เนี่ยปล่อยให้พ่อแม่หาอยู่บ้านเรานะครับ เลี้ยงหลานแต่ไม่เคยส่งตังค์ให้พ่อแม่เลยพวกนี้เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ทำงานมีเงินเดือนเยอะแยะเอาลูกไปไว้ให้ท่านเลี้ยงแต่กลับไม่อะไรไม่ไม่กุลีกุจอกลับไม่ให้ความสำคัญว่าเขาจะอยู่ยังไงจะกินยังไงเงินที่มีพอไหม นะครับเราจะต้องทำความดีต่อพ่อแม่นี่คือเรื่องที่สองเรื่องเนรคุณต่อพ่อแม่นี่เป็นเรื่องที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะลงโทษให้เห็นในดุนยานี้เลยพี่น้องทั้งหลาย นะ ถ้าเราอยากมีอายุยืนพี่น้องจำให้ดีนะมีริสกีกว้างขวาง เราจะต้องทำความดีกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่และเชื่อมสัมพันธ์ทางเครือญาติ นะครับทำความดีกับคนเป็นพ่อแม่และเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติอัลลอฮ์จะให้เรามีอายุยืน แล้วก็ประการต่อมานะครับ วะลาตัตรุกันนะศอลาตันมักตูบะตันมุตะอัมมิดัน ท่านอย่าได้ทิ้งละหมาดฟัรดูโดยจงใจ พันธสัญญาของอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยฟะอินนะมันตะรกะศอลาตันมักตูบะตันมุตะอัมมิดันฟะกัดบะริอัตมินฮุซิมมะตุลลอฮ์นะครับ ท่านอย่าได้ทิ้งละหมาดฟัรดูโดยจงใจพันธะของอัลลอฮ์ก็จะขาดจากเขาไป เรื่องละหมาดอย่าทิ้งนะ นะนี่เราต้องสอนลูกเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่อย่าทิ้งละหมาดจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่อย่าทิ้งละหมาดชีวิตของเรา จะต้องมีละหมาดทุกวัน ละหมาดไม่มีวันหยุดบอกกับลูกเรานะครับแม้กระทั่งป่วยยังต้องละหมาดนะครับป่วยติดเตียงยังต้องมีลูกหลานช่วยประคับประคองให้ละหมาดให้ได้เพราะการละหมาดนั้นเป็นเรื่องใหญ่ นะถ้าหากว่าเรา ละทิ้งการละหมาดนะครับพันธสัญญาของอัลลอฮฺตะอาลาก็จะขาดไปจากตัวเรานะอัลลอฮฺจะลงโทษเราอัลลอฮฺจะ เอาผิดกับเราในฐานะที่เราไม่รักษาเสาหลักของศาสนาไว้ นะครับนี่เป็นข้อที่สามแล้วนะครับต่อมานะครับวะลาตัชรบันนะคอมรอน นะฟาอินนะฮูเราะสุกุลลุกุลลิฟาฮิชะติน ท่าน นะครับอย่าได้ดื่มสุราแท้จริงสุรานั้นคือต้นเหตุของความชั่วร้ายทั้งหลาย ต้องบอกลูกด้วยนะเรื่องสุรานี่ นะบอกลูกด้วยเรื่อง พอลูกมันโตขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้มันบอกว่ามันกินน้ำกระท่อมไม่ใช่กินเหล้ามันบอกมันกินเบียร์มันไม่ได้กินเหล้ามันเข้าใจว่านะ เบียร์ไม่ใช่เหล้า น้ำกระท่อมไม่ใช่เหล้าพี่น้องทุกสิ่งที่ทำให้มึนเมา แม้แต่น้อยของมันเนี่ยนะทำมากของมันมึนเมาน้อยของมันก็ฮาราม นะครับฉะนั้นน้ำต้มกระท่อมนะครับเอามาต้มกันแล้วกินแล้วสติสตังมาอยู่กับตัวนี่ฮาราม นะครับอัลลอฮ์ไม่รับละหมาดสี่สิบวัน ต้องบอกต้องสอนนะครับนี่สี่ข้อแล้วที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนได้สั่งเสียเอาไว้ว่าอย่าได้ดื่มสุราเด็ดขาดเพราะมันคือต้นเหตุแห่งความชั่วร้าย พอเวลาเมาแล้วเนี่ยนะครับมันทำซีนาก็ได้พอเวลามันเมาแล้วเนี่ยนะครับมันอันธพาลชวนตีคนอื่นก็ได้ทำร้ายคนอื่นก็ได้ที่ยิงกันตายที่ไปข่มขืนเราเห็นในหน้าข่าวเนี่ยเพราะอะไรเพราะมาจากสุราทั้งนั้นพี่น้องทั้งหลายนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะได้บอกไว้ว่านบีเนี่ยพูดไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วไม่ใช่เพิ่งพูดนะไอสุราเนี่ยคืออะไรครับ คือต้นเหตุของการทำความชั่วทั้งหลายนบีพูดไว้นานแล้วนะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตระหนักและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เริ่มเห็นมันนะครับ เเริ่มต้มน้ำกระท่อมต้องจริงจังกับมันพี่น้องครับกับลูกเนี่ยต้องจริงจังเลยนะครับ คว้าหม้อทิ้งเลยนะครับ ตีกันเลยนะครับหรือเอาจริงเอาจังให้รู้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับ วะอียากะวัลมะซียะฟะอินนะบิลมะซียะติฮัลลาซะคอตุลลอฮิอัซซะวะญัลลานะครับ ต่อมานะครับเรื่อง ที่ห้าคือท่านทั้งหลายจงระวัง การฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ นะ จงระวังการฟะอินนัลมะซียะฮัลลาซะคอตุลลอฮิอัซซะวะญัล แท้จริงการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ในความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์จะประสบแก่เขานะ อะไรล่ะ การฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ห้ามแล้วเรายังทำอยู่ นะ อัลลอฮ์ห้ามเรายังทำอยู่ เรื่องพนันเรื่องซื้อหวยเรื่องการเล่นแชร์แบบอะไรครับแบบมีดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เรื่องการคดโกงนะเรื่องการคดโกงเรื่องการนินทาเรื่องการให้ร้ายคนอื่น ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นแหละครับ อัลลอฮ์ห้ามเอาไว้แล้วอัลลอฮ์บอกอย่าทำแต่เราก็ยังใกล้ชิดเรายังทำถ้าเราฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์จะประสบแก่เขาถ้าอัลลอฮ์โกรธกริ้วเราก็จะไม่ได้รับความเมตตาจากพระองค์ นะครับนี่คือสิ่งที่เรานั้นจะต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องสอนลูกเน้นย้ำกับบรรดาเด็กๆทั้งหลายด้วยนะครับ วะอียากะวัลฟิรอระมินัซซะฮฟี นะท่านจงอย่าหนีทัพในวันประจันบานนะครับวะอินฮะละกันนาสุ แม้ว่าประชาชนทั้งหลายนั้นจะต้องล้มตายไปกันหมด นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในยุคท่านนบีนะครับเมื่อมีการประจันบานในสงครามต่างๆเนี่ยอย่าได้หนีทัพในวันประจันบานอย่างเด็ดขาดจะต้องต่อสู้ด้วยความอีมานเข้มแข็งนะครับเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์หลายท่านที่เสียสละชีวิตนะครับในวันนั้น นะครับอย่างท่านตอลฮาบินอุบัยดิลละห์เนี่ยท่านก็เป็นมุอัชรอตุฟิลญันนะห์เป็นหนึ่งในสิบคนที่อยู่ในการประกาศข่าวดีได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ได้เสียสละนบีบอกว่าอุบัยดิลละห์เนี่ยสมควรแล้วสมควรแล้ว นะครับคำว่าสมควรแล้วสมควรแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรสมควรแล้วที่จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เพราะท่านเสียสละอย่างมากทีเดียวในสงครามอูฮุดท่านอบูบักรซิดดีกบอกว่าอะไรครับบอกว่าท่านอับดุลลอฮ์ อิบนุอุบัยดิลละห์เนี่ยเป็นผู้ที่เป็น วีรบุรุษในสงครามอูฮุดถ้าพูดถึงสงครามอูฮุดต้องนึกถึงอุบัยดิลละห์คนนี้นะครับนี่เป็นวันที่มีการเสียสละอย่างมากนะครับในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ต่อมานะครับ วะอิซา อัซอบันนาซะมู มูตานุนวะอันตะฟีฮิมฟัสบุตถ้าหากว่าความตายจะมาประสบกับประชาชนทั้งหลายและท่านอยู่ในหมู่พวกเขาก็จงยืนหยัดนะครับ นี่ต่อมาวะอังฟิกอาลาอิยาลิกะมินเตาลิกา นะ ท่านจงจ่ายนะครับข้อที่เจ็ดเนี่ยท่านจงจ่ายค่าเลี้ยงดูให้แก่ครอบครัวของท่าน จากทรัพย์สินของท่านอันเป็นริสกีที่ฮาลาล นะเราจ่ายทรัพย์สินดูแลครอบครัวจ่ายนาฟะกอให้ภรรยาจ่ายนาฟะกอให้ลูกๆทรัพย์สินที่เรามาจ่ายเนี่ยต้องพิจารณานะเอามาจากไหน นะเงินที่เอามาเนี่ยเอามาจากไหนเอามาจากทรัพย์ที่ฮาลาลหรือเปล่า นะครับทรัพย์ที่มาจากการทำงานของเราทรัพย์ที่มาจากหยาดเหงื่อของเราอย่างถูกต้องไม่ไปคดโกงใครมาไม่ไปยักยอกใครมานะครับไม่ไปได้มาจากการเล่นการพนันไม่ได้ได้มาจากการถูกหวยแล้วเอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอย่างนี้ไม่ถูกต้องพี่น้องทั้งหลายทรัพย์นั้นทรัพย์ไม่ฮาลาล นะครับทรัพย์ที่จะมาจากฮาลาลมาจากหยาดเหงื่อและแรงงานของเรามาจากการทำงานอันถูกต้องของเราเอาทรัพย์นั้นจ่ายให้แก่ครอบครัวของเราดูแลนะครับภรรยาดูแลลูกๆดูแลคนที่อยู่ภายใต้การปกครองทั้งหมด นะครับ แต่ก่อนเนี่ยมะกับป๋าเลี้ยงเราพอวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้เราต้องกลับไปเลี้ยงมะกับป๋าแล้วนะครับเขาเลี้ยงเราให้โตให้เรามีกินให้เรามีหน้าที่การงานแต่วันนี้ท่านหมดเรี่ยวหมดแรงท่านอยู่ที่บ้าน นะครับอยู่กับเราที่บ้านอยู่กับหลานนะครับคอยดูหลานๆให้เราก็มีหน้าที่ที่จะเลี้ยงพ่อแม่เราจนกว่าท่านจะตายจากหายจากโลกดุนยานี้ไปนี่ก็เป็นหน้าที่เป็นความดีงามที่เราควรจะทำสวรรค์อยู่กับเราที่บ้านนะครับอย่าได้ทำให้สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้มอบหนทางที่จะไปสู่สวรรค์ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องผ่านไปโดยที่เป็นความขาดทุนอย่างสิ้นเชิงนะครับกับการที่ไม่สนใจการปล่อยปละละเลยพ่อแม่ของเราอันนี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้องอย่างเด็ดขาดนะครับ ต่อมาประการที่เก้านะครับ ว่า ประการที่เก้าวะลาตัรฟะอันฮุมอาซอกะอาดะบัน ท่านอย่าละทิ้งการอบรมมารยาทต่อเขาเหล่านั้นนะนบีบอกเอาไว้ วะลาตัรฟะอันฮุมอาซอกะอาดะบัน ก็คืออบรมมารยาทต่อบรรดาลูกๆให้ลูกรู้จักในเรื่องมารยาทที่ดีงาม นะครับมารยาทในการ สัมพันธ์กับคนอื่นการที่อยู่ร่วมในสังคมนะครับมารยาทนั้นได้มาจากแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การให้เกียรติผู้ใหญ่การให้สลามเด็กให้สลามผู้ใหญ่ นะครับการยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับเนี่ยเป็นมารยาทที่ดีงามทั้งสิ้นที่ท่านนบีท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำแบบอย่างไว้ ว่าอะคิฟฮุมฟิลลาห์ นะครับและจงสำทับให้พวกเขาเนี่ยเกรงกลัวอัลลอฮ์นี่เป็นประการสุดท้ายเลยทำยังไงก็แล้วแต่ให้เขาเกรงกลัวอัลลอฮ์ พูดให้เขาเกรงกลัวอัลลอฮ์สอนให้เขาเกรงกลัวอัลลอฮ์ พี่น้องครับทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยผลมันจะสำเร็จได้ก็ต้องมาจากความ เกรงกลัวของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ทำแบบอย่างให้เขาดูนะครับว่าพ่อแม่เนี่ยกลัวอัลลอฮ์ถ้าพ่อแม่กลัวอัลลอฮ์ลูกเห็นพ่อแม่กลัวอัลลอฮ์ลูกก็จะมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบ แล้วก็จะกลัวอัลลอฮ์เหมือนที่พ่อแม่เขาได้ทำต้นแบบนี้ไว้ นะครับฉะนั้นเนี่ยการสำทับให้เขาเกรงกลัวอัลลอฮ์เขาไปอยู่ตรงไหนเขาเกรงกลัวอัลลอฮ์นะครับเหมือนที่นบีบอกอิตตะกิลลาไฮซุมากุนตะนะครับจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามวะอัตบิอิตไซยะตัลฮะซะนะตะตัมฮูฮาให้เอาความดีมาติดตามมาลบล้างความชั่วให้สิ้นไป นะครับนี่คือคำสอนท่านนบีบอกกับลูกว่าอยู่ตรงไหนต้องกลัวอัลลอฮ์อย่าทิ้งละหมาดเด็ดขาดให้ทำแต่ความดีความชั่วอย่ายุ่งเด็ดขาดแล้วชีวิตของลูกทั้งสิบประการนี้ถ้าเชื่อฟังอย่างที่นบีได้สั่งเสียเอาไว้เราก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตของอาคิเราะห์อย่างแน่นอนเพราะสิ่งที่ท่านนบีพูดก็คือชี้เป้านะครับนำเราสู่ความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม